ตอนที่ 2 ที่ 1 ศูนย์รวมความบันเทิง Entertainment complex A 6.18 Vicharn Group ขอเสนอการเชิญชวนลงทุนสร้างศูนย์รวมความบันเทิง Entertainment complex A 6.18 ตามโครงการย่อยที่ 56 ลำดับที่ 47 โดยการก่อสร้างหากก่อสร้างบนพื้นที่ที่สูงเช่นเกาะเทียมที่เป็นเกาะส่วนตัวบนแผ่นดินที่สูงจากแผ่นดินประมาณ 3-10 เมตรตามโครงการ Private Island AI นอกจากจะเป็นยุทธภูมิทางการค้าที่ดีแล้วและตามข้อมูลทางชลศาสตร์ สามารถยืนยันว่าในอีก 50 ปีข้างหน้าจะไม่ปรากฏภาวะน้ำท่วมศูนย์รวมความบันเทิงแต่อย่างใดเลย นอกจากนั้นยังสามารถก่อสร้างที่หลบภัยกระจกอะคริลิกใต้น้ำ เพื่อหลบภัยจากสงครามโลกครั้งที่ 3 และการโจมตีจากทางอากาศได้ที่หลบภัยจะลึกลงไปประมาณ 10 เมตรการก่อสร้างจะสะดวกและง่ายต่อการดำเนินการอันหนึ่งหากประชากรโลกทั่วโลกที่จำเป็นต้องประสบชะตากรรมร่วมกันในภาวะสงครามโลกครั้งที่ 3 อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เชื่อกันว่าประเทศไทยคงไม่อยู่ในเป้าหมายของการโจมตีของประเทศคู่สงคราม แต่จะมีผลกระทบในเรื่องเช่นการปนเปื้อนของฝุ่นรังสีในน้ำและอากาศ ซึ่งขอภาวนาขออย่าให้เกิดขึ้นเลยดีกว่า แต่การเตรียมการไว้บ้างก็จะดีกว่านิ่งเฉยและจะไม่ปลอดภัยเลยถ้าเกิดมีฝันร้ายเกิดขึ้น โดย ChatGPT ได้กำหนดขอบข่ายศูนย์รวมความบันเทิงและออกแบบภาพประกอบภาพจาก AI โดยมีธุรกิจย่อยที่ควรมี 11 ประเภทอันได้แก่ 1. โรงภาพยนตร์และโรงละคร 1.1 โรงภาพยนตร์ 1.2 โรงภาพยนตร์ IMAX 1.3 โรงละครแสดงสดสำหรับละคร 1.4 โรงละครแสดงสดสำหรับคอนเสิร์ต 1.5 โรงละครแสดงสดสำหรับการแสดงตลก 2. ร้านอาหารและร้านกาแฟ 2.1 ร้านอาหารนั่งทาน 2.2 ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด 2.3 ร้านคาเฟ่ 2.4 ร้านกาแฟ 2.5 บาร์และเล้า 2.6 ศูนย์อาหารนานาชาติ 3. พื้นที่จัดงานและห้องโถง 3.1 ศูนย์ประชุม 3.2 ห้องจัดเลี้ยง 3.3 พื้นที่จัดแสดงนิทรรศการ 4. แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและการศึกษา 4.1 พิพิธภัณฑ์ 4.2 หอศิลป์ 4.3 ศูนย์วิทยาศาสตร์ 4.4 พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ 4.5 สวนสัตว์ 5. พื้นที่กลางแจ้ง 5.1 สวนและสวนสาธารณะ 5.2 อัฒจันทร์ 5.3 พื้นที่ปิกนิก 6. ที่พัก 6.1 โรงแรม 6.2 รีสอร์ท 6.3 การเช่าช่วงวันหยุด 7. อาเขตและศูนย์เกม 7.1 วิดีโอเกมอาเขต 7.20 ประสบการณ์จากภาพเสมือนจริง VR 7.3 ลานโบว์ลิ่ง 7.4 โต๊ะพูลบิลเลียด 8 สวนสนุกและสวนสนุก 8.1 รถไฟเหาะและเครื่องเล่นหวาดเสียว 8.2 สวนน้ำ 8.3 สถานที่ท่องเที่ยวและพื้นที่ตามธีม 9 ร้านค้าปลีก 9.1 ร้านเสื้อผ้าและแฟชั่น 9.2 ร้านขายของที่ระลึก 9.3 ร้านขายของเล่น 9.4 ร้านขายสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ 9.5 ห้างสรรพสินค้า 10 สิ่งอำนวยความสะดวกด้านฟิตเนสและกีฬา 10.1 โรงยิมและศูนย์ออกกำลังกาย 10.2 สนามบาสเกตบอลในร่ม 10.3 สนามเทนนิสในร่ม 10.4 สนามแบดมินตันในร่ม 10.5 สนามฟุตบอลขนาดเล็กในร่ม 10.6 สระว่ายน้ำในร่ม 10.7 วอลเลย์บอลในร่ม 10.8 กำแพงปีนในร่ม 10.9 ลานสเก็ตน้ำแข็งในร่ม 10.10 ลานโรลเลอร์สเก็ตในร่ม 11 สโมสรเรือยอชต์และล่องเรือหรูและที่จอดเรือและให้เช่าเรือยอชต์ อันหนึ่งที่จอดเรือยอชต์ของโครงการ Maldives in Thailand จะอยู่ในแผ่นดินไม่ได้อยู่ในน้ำทะเลเพราะพื้นที่ดินของโครงการจะเป็นที่ดินที่ติดกับทะเลเช่นที่บางขุนเทียนบางปะกงจันทบุรีตราดการจอดเรือที่ท่าจอดเรือบนบกจะปลอดภัยและประหยัดค่าดูแล และค่าใช้จ่ายจะถูกกว่าอยู่ในทะเลข้อมูลการสร้างเกาะส่วนตัวของ Vicharn Group เพื่อแจ้งกับผู้จะมาลงทุนโครงการหรือผู้ว่าจ้างที่ไม่เกี่ยวกับโครงการให้ได้ทราบว่าในทางปฏิบัติพบแล้วว่าหากทำการสอร้างเกาะส่วนตัวบนแผ่นดินที่ดินที่ตั้งนั้นๆจะต้องมีทรายจำนวนมากอยู่ในใต้ดินจึง ไม่จำเป็นต้องไปขุดดินหรือทรายจากที่ดินที่อื่นๆมาถมที่เพื่อสร้างเกาะ และหากสร้างเกาะบนที่ดิน 160 ไร่จะได้เกาะสูง 5 เมตรจากระดับทะเลปกติโดยขนาดของเกาะจะมีเนื้อที่ประมาณ 30 ไร่รวม 2 เกาะและเหลือพื้นที่ส่วนที่เป็นน้ำอีกประมาณ 100 ไร่สามารถกันพื้นที่ส่วนที่เหลือให้สามารถเป็นพื้นที่เพื่อทำธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำใน 55 ธุรกิจย่อยเช่นรีสอร์ทสไตล์มัลดีฟส์โรงแรมลอยน้ำรีสอร์ทลอยน้ำ Floating City เป็นต้นต่อไปได้ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างรวมประมาณ 9 เดือน วัตถุประสงค์หลักของโครงการ Maldives in Thailand เพื่อ 1. การนำรายได้จากการขายที่ดินแปลงใหญ่และจัดสรรที่ 2. เพื่อเชิญชวนนักลงทุนสร้างที่พักถาวรและสร้าง 45 ธุรกิจเกี่ยวกับน้ำบนเกาะเทียมบนแผ่นดิน 3. เพื่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวและแลนด์มาร์คให้ท้องถิ่น 4. เพื่อให้เกษตรกรส่วนหนึ่งในท้องถิ่นมีงานและรายได้จากการเกษตร นำเสนอโดยเดอะซันอะคาเดมี่ ขอบคุณสำหรับการรับชม